การทำบัตเตอร์ครีมมัทฉะ เริ่มต้นจากการนำเนยเค็มในอุณหภูมิห้องใส่กระมังนะครับ ตามลงไปด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะครับ แล้วนำเครื่องตีมือถือหรือ hand mixer นะครับ ค่อยๆตีให้เนยกับน้ำตาลเข้ากันนะครับ ถ้ากระจายตัวมากก็ใช้ไม้พายช่วยนะครับ เกลี่ยให้มันเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ hand mixer ตีต่อไป ให้เนียนเข้ากันแล้วก็ขึ้นฟูนะครับ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะครับ จะเข้ากันไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเกิดความเนียนแล้วก็จะเกิดความฟูเพิ่มขึ้นนะครับ ใช้ไม้พายช่วยตะล่อมนะครับ เช็คดูความเนียน ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะนำตัวบัตเตอร์ครีมที่ได้แล้วมาผสมกับผงชาเขียวมัทฉะนะครับ ในปริมาณเพิ่มขึ้นอีก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใช้ไม้พาย คนให้เข้ากันนะครับ เราสามารถจะผสมลงไปในเครื่องตีเลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมทำแยกมาให้ดูเพื่อว่าบางครั้งตัวบัตเตอร์ครีมเอาไปใช้ได้หลายหน้านะครับ แยกมาทำเป็นมัทฉะอีกหน้าหนึ่งก็ได้ครับ แบ่งมาตีผสมเพิ่มข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยๆคนตะล่อมให้เข้ากัน ก็จะเริ่มเข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันดีก็สามารถนำไปใช้แต่งหน้าโดนัทและอื่นๆต่อไปได้นะครับ เคล็ดลับก็คือตัวเนยอุณหภูมิห้องจะตีได้เนียนแล้วก็ขึ้นง่ายนะครับ ครีมชาเขียวถ้าเก็บไว้หลายวันสีจะเปลี่ยนไปมากนะครับ จะประมาณนี้นะครับ การแต่งหน้าครัวซองบัตเตอร์ครีมมัทฉะกับ white choc เริ่มต้นนะครับ เราก็จัดเตรียมครัวซองแล้วก็ตัวบัตเตอร์ครีมมัทฉะนะครับ 1 สูตร สามารถจะทำการชุบก็ได้นะครับ ถ้าทำปริมาณเยอะๆ แต่อันนี้ผมทำเป็นวิธีการปาดให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวบัตเตอร์ครีมมัทฉะค่อนข้างจะข้นนะครับ เป็นตัวครีมก็เลยทำเป็นการปาดให้ดูนะครับ ก็เลือกปริมาณให้เหมาะสมนะครับในการปาด แล้วก็พื้นที่ จะปาดเต็มพื้นที่ก็ได้ ครึ่งหนึ่งก็ได้ หรือว่าเศษ1/3ของตัวครัวซองก็ได้นะครับ อยู่ที่ไอเดียแล้วก็การนำไปประยุกต์ต่อของเรานะครับ อันนี้ผมปาดครึ่งแบบครีมอยู่ครึ่งตัวครัวซองนะครับ หลังจากนั้นก็นำตัวมัทฉะช็อกโกแลตคิทแคทนะครับ เป็นตัวชาเขียวนะครับ หักแบบหยาบๆหน่อย ก็นำมาจัดเรียงบนซอสนะครับ ให้สวยงาม แล้วก็ เพิ่มสีสันลูกเล่นให้ตัดกันด้วยตัวไวท์ช็อกโกแลตนะครับ ค่อยๆจัดเรียงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อได้ปริมาณตามความเหมาะสมแล้วเราก็ ทำการ โรยหน้านะครับ ด้วยผงมัทฉะให้ทั่วๆตัวครัวซองแล้วก็ ทั่วซอสเพิ่มความสวยงามนะครับ ถ้าเราเสิร์ฟเป็นจาน ก็เพิ่มลูกเล่นลงไปให้กับตัวเมนูด้วยนะครับ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ วิธีคิดต้นทุนบัตเตอร์ครีมมัทฉะนะครับ ก็รายละเอียดจะมีตามนี้นะครับ 1 ก็จะเป็นเนยเค็ม ซื้อมาก้อนละ 5,000 กรัมนะครับ ก้อนใหญ่ 5 กิโล ราคา 825 บาทนะครับ ใช้ปริมาณ 120 กรัมนะครับ คิดแล้วเป็นต้นทุนอยู่ที่ 19.80 บาทนะครับ 2 นะครับ วัตถุดิบก็จะเป็นตัวน้ำตาลไอซิ่งนะครับ ถุงละ 900 กรัมนะครับ ราคาต้นทุน 40 บาท ปริมาณใช้ 20 กรัมนะครับ ต้นทุนจะอยู่ที่ .89 บาทนะครับ 3 นะครับ ก็จะเป็นผงชาเขียวหรือผงมัทฉะนะครับ ปริมาณซื้อก็ห่อละ 200 กรัมนะครับ ราคาอยู่ที่ 250 บาทต่อ 1 ห่อนะครับ ปริมาณใช้จริงก็อยู่ที่ 15 กรัมนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรเล็กจะอยู่ที่ 18.75 บาทนะครับ รวมแล้วต้นทุนการทำตัวบัตเตอร์ครีมมัทฉะเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 39.44 นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ซึ่งเป็นสูตรเล็ก คราวนี้ก็สามารถนำไปใช้ในการปาดหน้าครัวซองเนี่ยอาจจะได้ประมาณสัก 2-4 ตัวนะครับ แล้วแต่ปริมาณแต่ละที่ว่าจะใช้มากใช้น้อยยังไงนะครับ บางท่านก็นำไปปาดด้านหนึ่งปาดนิดหน่อยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตกเฉลี่ยน่าจะ นำไปปาดครัวซองต่อ1ตัวก็น่าจะอยู่ประมาณ 10 กว่าบาทนะครับสำหรับตัวต้นทุนนะครับ ครัวซองก็ซื้อมาจากแมคโครสำเร็จรูปอบแล้วนะครับ ก็ตัวละประมาณ 10 บาทนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ จะขายเป็นห่ออยู่ตามที่ผมเคยซื้อมานะครับ หลังจากนั้นก็มี decoration แล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านนะครับ ว่าต้องการแต่งลักษณะแบบไหนนะครับ ก็อาจจะมีตัวท็อปปิ้งต่างๆ เพิ่มเข้ามาเป็นผงบ้างเป็น มัทฉะคิทแคทบ้างก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น ช็อกโกแลตชาเขียวก็ได้นำมาหักใส่นะครับ ก็แล้วแต่สไตล์การตกแต่งของแต่ละคนนะครับ ว่าต้องการเป็นแบบตัวต้นทุนรวมเฉลี่ยแล้วเนี่ย ค่าซอส ค่า decoration ต่างๆ ค่าบัตเตอร์ครีมเนี่ย รวมแล้วก็น่าจะตกอยู่ประมาณ 30 กว่าบาทนะครับต่อ1ตัว หลังจากนั้นเราก็นำไปตั้งราคาขายได้ครับ 6 70 80 บาท ขายในร้านคาเฟ่ต่างๆนะครับ ก็สามารถไปเพิ่มมูลค่าให้กับตัวครัวซองได้ ครัวซองเราก็ทำทิ้งไว้นิดหน่อย เป็นโชว์ใน คาเฟ่นะครับ หรือว่าจะตีครีมไว้ ลูกค้าสั่งทีก็ทำทีเสิร์ฟทีก็ได้ แล้วแต่ไอเดียของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การคิดต้นทุนบัตเตอร์ครีมมัทฉะนะครับ ตอนนี้ผมก็มีตัว คอร์สออนไลน์นะครับ เป็นคอร์สสอนแต่งหน้าครัวซองแล้วก็ทำไส้นะครับ 20 แบบ ในกลุ่มปิดนะครับ Facebook ก็ใครสนใจก็สามารถลงเรียนได้นะครับ ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ 590 บาทนะครับ ซื้อ 1 คอร์สแถมฟรีอีก 1 คอร์ส คอร์สที่แถมก็จะเป็นตัวเค้กกล้วยหอมแล้วก็เค้กช็อกโกแลตนะครับวีแกนอีก 1 คอร์สนะครับ ในคอร์สทั้ง 2 คอร์สเนี่ยก็จะมีพวกตารางคิดต้นทุนต่างๆนะครับ มีอีบุ๊ก มีรูปภาพ แล้วก็จะมีการแต่งครัวซองรูปแบบต่างๆนะครับ ที่ไม่ยุ่งยากมากนะครับ เน้นการแต่งแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้ครัวซองสำเร็จรูปนะครับ ตัวที่ผมใช้สอนเนี่ยจะใช้จากแมคโครทั้งหมดนะครับ ต้นทุนตัวละ 10 บาทนะครับ ซื้อมาแล้วก็มาเรียนรู้การแต่งตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเพิ่มมูลค่าให้กับครัวซองแล้วก็สามารถทำขายได้นะครับสำหรับร้านกาแฟ ร้านอาหารทั่วไปนะครับนำไปเพิ่มเมนูแบบง่ายๆก็ได้นะครับ หรือใครสนใจทำขายออนไลน์ขาย เดลิเวอรี่ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ดูได้ครับ เผื่อใครมีไอเดียเพิ่มเติมสามารถเอาไป adapt ได้หมดนะครับทำเป็นไส้ก็ได้ทำเป็นแบบแต่งหน้าก็ได้นะครับ รูปแบบก็ไปปรับเปลี่ยนได้ตามชอบครับ ตัวสอนเบื้องต้นก็จะเป็นพื้นฐานนะครับ ก็คือเป็นไอเดียให้ว่ามันทำได้หลากหลายรูปแบบใช้วัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะครับ มาผสมผสานกันตกแต่งใช้ผลไม้ต่างๆ เข้ามาช่วยเสริมก็จะทำให้ดูน่ากินยิ่งขึ้นนะครับสำหรับครัวซองก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าวิดีโอมีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ